นี่คือความยิ่งใหญ่ที่ท้าทายวิหารโซโลมอน มันถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือของไมเคิลแองเจโลแห่งยุคบรรพกาลและสามารถยืนเคียงกับสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์ที่สุดของโลกตะวันตกได้อย่างเต็มภาคภูมิ มันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดๆที่กรีกและโรมันทิ้งไว้เป็นมรดกแก่เรา อองรีมูโอ นักสำรวจชาวฝรั่งเศสผู้ค้นพบปราสาทหินนครวัด ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอมโบราณเป็นที่ยอมรับและรับรู้กันทั่วโลกผ่านมหาปราสาทอายุกว่า แปดร้อย ปี นามนครวัดหรืออังกอร์วัดแห่งนี้ ในอดีตที่ไร้รัฐชาติ อาณาจักรขอมแผ่อารยธรรมกว้างไกลไพศาลครอบคลุมไปทั่วลุ่มน้ำโขง ลุ่มน้ำมูล ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ปราสาทต่างๆในเมืองไทยโดยเฉพาะในแผ่นดินอีสานใต้ ปราสาทหินพนมรุ้ง ปราสาทหินพิมาย ล้วนเป็นหลักฐานที่เด่นชัดถึงอารยธรรมขอม ร่องรอยจากสลักของหินผาช่วยบอกเล่าเรื่องราวมากมายอันเกี่ยวกับวัฒนธรรมร่วมรากของผู้คนในดินแดนอุษาคเนย์แห่งนี้
ลายแกะสลัก ที่ปราสาท ไม่ว่าจะเป็นปราสาทที่อยู่ในประเทศไทยอย่างเช่นปราสาทหินพิมาย ไม่ว่าจะเป็นปราสาทที่ ในกัมพูชาเช่นปราสาทนครวัดปราสาทนครธมคุณไปดูท่าของ ตัว ยักษ์ตัวลิงสิฮะ มันคือท่าโขน นึกออกว่ามันตั้งท่าอย่างนั้นอย่างนี้อันเนี้ยมันเป็นท่าโขน เพราะฉะนั้นมันแปลว่า โขนเนี่ยมันต้องเป็นการแสดงที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วอะ ถ้ามันมีมาใน พิมาย ถ้ามันมีมาใน นครวัดนครธม แปลว่ามันมีมาก่อนสุโขทัย ใช่ไหม แปลว่ามันต้องมีมาก่อนสุโขทัย เพราะ หลักฐานของการสร้าง นครวัดนครธมพิมายและปราสาททั้งหลายเนี่ย มันมีจารึกเป็นประจักษ์พยานอยู่ มันเก่าแก่กว่าสุโขทัยเป็นร้อยร้อยปี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแปลว่า อันนี้มันเป็นวัฒนธรรมโบราณ ซึ่งมันอยู่ในดินแดนแถบนี้ มันมันน่าตื่นเต้นนะ น่าตื่นเต้นนะแล้วมันเป็นประเด็นที่ผมว่านี่ไง คือ make love อ่ะ <laughs> สร้างความรักความเข้าใจกัน มากกว่าจะมาไอ้นี่ของกูไม่ใช่ของมึง <laughs> อะไรทำนองนั้นน่ะ วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ เคลื่อนที่ได้ วัฒนธรรมไม่อยู่กับที่ วัฒนธรรมไม่ถูกแบ่งโดย พรมแดน เส้นเขตแดน
เมื่อเข้าสู่ฤดูฝน คนเกษตรในแถบถิ่นอุษาคเนย์ก็หมุนฤดูกาลแห่งชีวิตเข้าสู่การหว่านไถ คนในแถบถิ่นอีสานใต้ก็เช่นกัน และสำหรับที่นี่เมื่อย่างเข้าสู่เทศกาลเข้าพรรษา ก็หมายถึงการมาถึงของประเพณีแห่เทียนพรรษา โดยเฉพาะที่จังหวัดอุบลราชธานีนั้น ถือเป็นประเพณีอันยิ่งใหญ่ ที่ผสานทั้งความเชื่อทางศาสนาและมหรสพไว้ด้วยกัน การร่ายรำอันอ่อนช้อยทรงพลังที่เห็นอยู่นี้ คือนางรำจากอำเภอน้ำยืน ซึ่งเป็นอำเภอชายแดนที่มีพรมแดนติดต่อทั้งฝั่งกัมพูชาและลาว คนในน้ำยืนจึงมีปฏิสัมพันธ์ไปมาหาสู่เข้านอกออกในเป็นเครือญาติกับฝั่งกัมพูชามากกว่า ในอดีตมีการเข้าใจผิดว่าท่าระบำรำฟ้อนหรือนาฏศิลป์ในแผ่นดินไทยนั้นรับแบบแผนจากนาฏศิลป์อินเดีย หาก ห้าสิบ ปีมานี้นักวิชาการและนักโบราณคดีได้ศึกษาค้นคว้าและพบหลักฐานต่างๆที่ช่วยยืนยันว่านาฏศิลป์ไทยนั้นเป็นแบบแผนของผู้คนในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาแต่เดิมโดยเป็นวัฒนธรรมร่วมกันจากอารยธรรมขอมเพราะอุษาคเนย์ดั้งเดิมไม่เคยเป็นอาณานิคมของอินเดียแต่อย่างใด ท่าฟ้อนรำของท้องถิ่นซึ่งมีมากว่าพันปีแล้วโดยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือการฟ้อนแบบท่ายืดหรือทำเข่าตรงและยุบหรืองอเข่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมร่วมกันของคนในดินแดนอุษาคเนย์ปรับประยุกต์สืบต่อมาจากอดีตจวบปัจจุบัน ใช่เพียงแต่ท่ารำแต่ความเชื่อทางศาสนาและการนับถือบรรพบุรุษที่มีร่วมกันของคนในอุษาคเนย์ในแผ่นดินอีสานใต้กับคนในกัมพูชายังปรากฏชัดเจนผ่านพิธีแซนโดนตาหรือวันศาสตร์เขมร เป็นประเพณีเซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายเขมรบางคนก็เรียกว่าศาสตร์เขมรแซนโดนตาเป็นภาษาเขมรคำว่าแซนภาษาไทยตรงกับคำว่าเส้นหมายถึงการเซ่นไหว้ส่วนคำว่าโดนตาแปลว่า ยายตาใกล้เคียงกับคำว่าบรรพบุรุษญาติโกโหติกาความหมายของแซนโดนตาคือการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วโดยเฉพาะบรรพบุรุษหรือญาติที่ใกล้ชิดโดยจะทำกันในเดือนสิบของทุกปี
แซนโดนตาของทางนู้นเขาจัดใหญ่โตนะคะเขาเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงสิบห้าเลยนะคะ เขาก็ไปวัดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าวันเขา เขาทำบุญโดนตานะฝั่งนี้คะก็เริ่มตั้งแต่สมมุติว่าสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเขาก็ห่อข้าวต้มสองวัน สิบห้าเขาก็มาวัดทั้งวันนะคะ พอเสร็จพิธีตอนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็ตักบาตรฉลองก็เสร็จค่ะ
บุญไอ้ทำทำทำบุญให้ บรรพบุรุษค่ะ คนเยอะมาก
ថាខ្ញុំចង់ហក់ទៅនោះទៅរូបបងប្អូនខាងនោះទៅរវៀងចាទៅរវៀងបងប្អូនខាងនោះចា។
ใช่แต่เพียงเฉพาะช่วงประเพณีพิธีกรรม หากในช่วงปกติของชีวิต คนในอำเภอน้ำยืนก็ยังคงเข้านอกออกในกับพี่น้องชาวกัมพูชาอย่างสม่ำเสมอ ด้วยเพราะยังคงสืบสายสาแหรกเป็นเครือญาติกัน แม้ด่านชายแดนช่องอานม้า ซึ่งเป็นจุดผ่อนปรนทางการค้าระหว่างอำเภอน้ำยืนกับกัมพูชา จะเปิดให้ผู้คนสองฟากแผ่นดิน มาทำการค้าแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจซึ่งกันและกันเพียงสองวันต่อสัปดาห์ แต่การพึ่งพิงพึ่งพากันอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากไม่มีเครือญาติและสายสัมพันธ์ที่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน เพราะนอกเหนือจากเศรษฐกิจมากกว่าการค้า คือโอกาสที่จะมาพบปะกัน ระหว่างญาติพี่น้องและคนใกล้ชิด
คือ ในส่วนของพี่น้องทั้งอำเภอน้ำยืนและก็ทางกัมพูชานะครับก็มีความสัมพันธ์ที่ดี นะครับมีบางครอบครัวก็มีมีความเป็นพี่เป็นน้องนะครับเพราะฉะนั้นในกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานพระป่า นะครับหรือว่างานอะไรต่างๆที่ที่สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมกันได้เนี่ยนะครับเขาก็จะไปมาหาสู่กัน นะครับโดยโดยเรื่องของเขตแดนเนี่ยก็เป็นแค่ การกั้นระหว่างความเป็นประเทศนะครับแต่ความสัมพันธ์ในการทำกิจกรรมต่างๆทางด้านทางวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะไปมาสู่กันกันโดยปกตินะครับมีความสัมพันธ์กันที่ดีครับ
สำหรับผู้คนในดินแดนอุษาคเนย์แห่งนี้ เส้นกั้นเขตแดนและเวลาคงเป็นเพียงสิ่งสมมุติ เพราะมหาปราสาท ท่วงท่าร่ายรำระบำฟ้อน ประเพณีพิธีกรรม ความเชื่อ ความสัมพันธ์ทางศาสนา การค้าและเครือญาติ คือตะกอนแห่งกาลเวลาที่เป็นประจักษ์พยานย้ำเตือนให้เรารู้ว่า รากเหง้าแห่งชีวิตเราและเราต่างสืบสายร่วมกันมาตราบนานแสนนาน กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม